วันที่ 12 มิถุนายน 2567 สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีสมาชิกใหม่ที่เกิดภายในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเป็นสัตว์ตัวจิ๋ว ลูกลิงกระรอก Common Squirrel Monkey สัตว์ป่าขนาดเล็กจากทวีปอเมริกาจำนวนหนึ่งตัว พร้อมทั้งได้นำมาให้นักท่องเที่ยวยลโฉมและสัมผัสกับความน่ารักของลูกลิงกระรอกอยู่ในส่วนจัดแสดงโซนจากัวร์เทรล นายกฤษดา ลาภิมล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครเปิดเผยว่า เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนแสดงลิงกระรอกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ว่าได้มีสมาชิกใหม่เป็นลูกลิงกระรอกจำนวนหนึ่งตัวยังไม่ทราบเพศ และขณะนี้ลูกลิงกระรอกมีอายุ 27 วันได้รับการเลี้ยงดูจากแม่และพ่อเป็นอย่างดี มีสุขภาพที่แข็งแรง และเนื่องจากลูกเกาะอยู่บนหลังแม่ตลอดเวลาแม่ลิงกระรอกมีอาการห่วงลูกไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ จึงต้องรอสักระยะหนึ่งถึงจะตรวจสอบเพศได้ ซึ่งในปัจจุบันเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีลิงกระรอกอยู่ในสวนแสดงรวมทั้งสิ้น 9 ตัว และนักท่องเที่ยวสามารถชมความน่ารักของลูกลิงกระรอกได้ทุกวันในสวนจัดแสดงโซนจากัวร์เทรล สำหรับลิงกระรอก Common Squirrel Monkey เป็นลิงขนาดเล็กขนาดของลำตัววัดจากหัวจดโคนหางยาวประมาณ 12 นิ้วหางมีความยาวมากกว่าลำตัวหางยาวประมาณ 16 นิ้ว มีรอบจมูกและปากเป็นวงสีดำใบหน้าเป็นสีชมพูหรือสีเนื้อมองผ่านๆเหมือนสวมหน้ากากอยู่ดวงตาสีน้ำตาลดำมีขนสีน้ำตาลแซมด้วยสีเทาเหมือนกระรอกบริเวณศีรษะจะมีขนสีดำขึ้นแซมอยู่ทั่วไปขนบริเวณใต้อกลงไปถึงใต้หางจะมีสีเหลืองนวลส่วนขนบริเวณแขนและขามีสีเหลืองส้มปลายหางมีขนสีดำมีนิ้วมือนิ้วเท้าข้างละ 5 นิ้วคล้ายกับนิ้วมือคนแต่จะยาวกว่า เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลกรัมนับว่าเป็นลิงที่ตัวเล็กและน้ำหนักเบามากตัวผู้จะตัวโตกว่าและมีหัวที่ใหญ่กว่าของตัวเมียแต่เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้จะมีสีสันที่สดใสกว่าตัวเมีย ลิงกระรอกมีนิสัยไม่ดุร้ายรักความสงบไม่ก้าวร้าวชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงชอบกระโดดโลดเต้นไปมาเวลากระโดดจะกระโดดไปพร้อมๆกันทั้งสี่ขาไม่ค่อยชอบเดินบนพื้นดินเวลานอนชอบนอนบนต้นไม้สูงๆนอนบนคาคบไม้จะไม่ลงมานอนบนพื้นดินหรือในซอกโพรงทั้งนี้ลิงกระรอกผสมพันธุ์ได้ตลอดปีตั้งท้องนาน 6 เดือนออกลูกครั้งละ 1 ตัวอายุยืนราว 20 ปีพบในทวีปอเมริกากินผลไม้ดอกไม้บางชนิดลูกนกจิ้งจกไข่นกกบและแมลงต่างๆสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีโทร 053999000 สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน